สวัสดีวันปีใหม่ครับ ตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 1 มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับเลข 5 ตัวออก 2 8 8 8 2 2 8 8 8 2 เลข 3 ตัวบนออก 8 8 2 8 8 2 เลข 2 ตัวบนออก 8 2 เลข 2 ตัวล่างออก 14 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับเลข 5 ตัวออก 2 8 8 8 2 2 8 8 8 2 เลข 3 ตัวบนออก 8 8 2 8 8 2 เลข 2 ตัวบนออก 8 2 เลข 2 ตัวล่างออก 14 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับเลข 5 ตัวออก 2 8 8 8 2 2 8 8 8 2 เลข 3 ตัวบนออก 8 8 2 8 8 2 เลข 2 ตัวบนออก 8 2 เลข 2 ตัวล่างออก 14 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับเลข 5 ตัวออก 2 8 8 8 2 2 8 8 8 2 เลข 3 ตัวบนออก 8 8 2